จังหวัดศรีสะเกษนำพลังจิตอาสาดำนาฟื้นฟูประเพณีลงแขกในพื้นที่ส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายสุวิชัย หลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าที่บริเวณแปลงนาโครงการปลูกข้าวในพื้นที่ส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีบ้านส้มป่อยหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลส้มป่อยอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานนำพลังจิตอาสาร่วมดำนาเพื่อสืบสานฟื้นฟูประเพณีลงแขกดำนาในพื้นที่ส่วนพระองค์โดยมีหัวหน้าส่วนราชการฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นผู้นำชุมชนคณะครูนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมลงแขกดำนาอย่างสนุกสนานร่วมกัน สำหรับแปลงโครงการปลูกข้าวในพื้นที่ส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีดังกล่าว นางสุกัญญาอำนวยเป็นผู้ถวายพื้นที่แปลงนาจำนวนสามไร่เจ็ดสิบเจ็ดตารางวา โดยมีนายสมบัติโพธิวัฒน์เป็นเกษตรกรผู้ดูแลดำเนินการตามกระบวนการผลิตในรูปแบบการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี โดยมีศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดสุรินทร์เป็นหน่วยงานรับผิดชอบกำกับดูแลในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีตามแนวทางเกษตรอินทรีย์ โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้หว่านแหนแดงลงแปลงนาก่อนที่จะได้ช่วยกันดำนาร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นผู้นำชุมชนและคณะครูนักเรียนโดยใช้ต้นกล้า ข้าวพันธุ์หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าซึ่งการดำนาจะทำให้ลดการพึ่งพาสารเคมีโดยเฉพาะสารกำจัดวัชพืชหรือยาฆ่าหญ้าลงอีกทั้งจะทำให้ต้นข้าวมีการแตกกอและรวงข้าวสมบูรณ์มาก ได้ปริมาณข้าวมากกว่าข้าวหว่านสำหรับการเก็บเกี่ยวคาดว่าจะได้เกี่ยวในเดือนธันวาคมหรือตามเป้าประสงค์ร่วมดำนาวันแม่และไปร่วมเก็บเกี่ยววันพ่ออีกครั้งนั่นเอง วัชรพงษ์อิมทองสุขถ่ายภาพกิตภาสกล้วยนิดข่าว สุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน